สวัสดีค่ะเอตติตุตาสาวสุพรรณชาแนลนะคะตอนนี้เราจะเดี๋ยวเราจะทำถวายนะคะทำถวายกับนางรำที่เราได้เตรียมแล้วก็ซักซ้อมกันแล้วพร้อมไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะมันอยู่ที่ศรัทธาค่ะเราแค่เราแค่ต้องการศรัทธาค่ะมั่นใจว่าทุกท่านที่มาวันนี้น่าจะมีศรัทธาคะ น่าจะมีศรัทธาต่อปู่น่าจะมีศรัทธาต่อคุณว์ศักดิ์สิทธิ์นะคะรำศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้นะคะพร้อมพร้อมพรอไม่เป็นไรนะคะทุกคนขอให้ส่งใจนะคะอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตขอเชิเค่ะขอขอเชิญทุกคนส่งใจอธิษฐานจิตนะคะอ่ารำถวายปู่นะคะใช้จิตตั้งมั่น ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ลุงพลถวายเครื่องสักการะเสร็จนะคะเราจะมีการเป่าแคนนะคะเป่าแคนถวายปู่ไม่แน่ใจว่ามีผู้ใดจะออกมามาเที่วทางนี้บ้างหรือยังพี่ตุ๊กตาเขาจะยากมาเป่าแคนถ้าถ้าเราหันหน้าก้องมาใส่นางรามันจะดูดีกว่านะจริงๆนะพี่คือขยับให้หันมาทางนี้ค่ะเป่าพัน รื่งอกงามให้กับแผ่นดินที่นี่และแผขยดินถหม่ระหว่างที่หมอแคนลำเป่าแคนถวายตูนะคะให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะคะเท่าที่เราดูเรื่องวัฒนธรรมมาเนี่ยเท่าที่พี่รู้นะคะเขาบอกว่าฟังนะคะเขาบอกว่าเสียงแคนเปิดโลกได้ทั้งสามโลกนะคะ พี่เองเป็นคนที่ทํางานเกี่ยวกับวัฒธรรมดีไม่ว่าจะไปหาครูบาอาจารย์ท่านใดหลวงปู่องค์ใดท่านจะให้พรเสมัยว่าแคนเนี่ยเปิดโลกได้ท <tv> ั้งสามโลกนะคะประตูสวรา์เปิดได้ประตูมนุษย์เปิดได้นะคะประตูบาดาลเปิดได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาถวายแทนพร้อมกันนะคะระหว่างที่แคนเป่านะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานตัวเองให้มากที่สุดนะคะตั้งจิตตัวเองแล้วก็นั่งนิ่งๆยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้เพื่อส่งจิตไปให้สิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับเราทุกคนที่มาและกับใครที่ไม่ได้มาก็แล้วแต่นะคะเราแผ่เมตตาให้เขาแล้วทุกสิ่งอย่างในบ้านเราจะดีขึ้นนะคะขอบคุณค่ะค่อยๆเห็นค่อมาดู่ ตุงนะถุงนะไมเบิดถุงนะดูสิเห็น่อยู่เห็นเห็นเห็แล้วสองขับเขยัาไปเรน่อยเขย่าไปเ่อยตานเลยอ่ะนี่ ད�ཫ�ས ད�ར ད�ར དས དས ཁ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  Thank you. I'm <laughs> not <laughs> <laughs> <coughs> <coughs> Oh, East I 그아가면 <us> 내가 <us> ตัวละครด็อกเตอร์ล่ะ <cin stereotype> <maks> <sympathis> ລາວຢູ y ຫມົດ

มากดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกตาสาวสุพรรณชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะวันงนี้ค่ะจะยังไงอย่างนี้นะคะเพลงที่อ่าได้ทำไปเนื่ตสัก